เป็นอาคารนี้นะคะ ดอกไม้และแมลง แมลงและผีเสื้อ <laughs> มหัศจรรย์โลกของผีเสื้อและแมลงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ นกอะไรอ่ะ ปากเหลืองๆ ตาเหลืองๆ เห็นไหม เข้ามานี่มีนก มีกระรอก มีต้นไม้ ดอกไม้ให้ชมนะคะ กลุ่มนี้เขาจะเป็นนกพิราบ สวนแมลงและผีเสื้อนะคะ ในสวนวชิระเบญจทัศน์ค่ะ พาชมดอกทานตะวันที่สวนจตุจักรนะคะ ตอนนี้เราก็จะพามาเที่ยวที่อุทยานแมลงและผีเสื้อนะคะ ซึ่งอยู่ในสวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟนะคะ เราข้ามถนนกำแพงเพชร3มานะคะ ก็จะเจอกับสวนนี้เลยค่ะ มีที่เล่นของเด็กๆด้วยนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีจักรยาน มีทางเดิน มีทางปั่นจักรยาน แล้วก็ทางเดินเท้าค่ะ ปลอดภัยค่ะ บางคนก็จะเช่าจักรยานปั่นรอบสวน โน่นนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ อุทยานสวนจตุจักร สวน วชิระเบญจทัศน์นะคะ นี่เข้าตรงนี้เลย นี่ก็สวนวชิระเบญจทัศน์ เหมือนกัน มีลานแอโรบิก เดี๋ยวจะเข้าไปที่สวนผีเสื้อเนาะจะเจอผีเสื้อไหม เขาบอกเข้าฟรี เดี๋ยวเดินตามเข้าไปเนาะ อ๋อมีเช่าจักรยานด้วยแต่เราไม่เอาเนาะ เราเดินดีกว่า โอ้ จริงๆขี่จักรยานก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่เอาเดินมาถึงตรงนี้ละ เพราะว่าถ้าเกิดเราเช่าจักรยานเนี่ยเวลาเราคืนเราก็ต้องมาคืนที่เดิมบางทีเราเจอทางออกแล้วอย่างเงี้ย นี่เจออีกแล้วนี่ นี่กระรอก นู่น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  นกอะไรอ่ะ ปากเหลืองๆตาเหลืองๆ เห็นไหมเข้ามานี่มีนกมีกระรอกมีต้นไม้ดอกไม้ให้ชมนะคะ กลุ่มนี้เขาจะเป็นนกพิราบ เจอแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตรงนู้นเป็นลานจอดรถ นี่เข้าตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมกันนะคะ เข้าประตูไหนเนาะ แล้วนะคะ ดอกไม้เยอะเลย เป็นอาคารนี้นะคะ ดอกไม้และแมลง แมลงและผีเสื้อ <laughs> มหัศจรรย์โลกของผีเสื้อและแมลงนะคะเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ ทีนี้เฟน are you around นี่เป็นห้อง บอกถึงแมลงต่างๆแล้วก็ กายวิภาคของแมลง เดินตามเด็กๆไปดีกว่า ด้วง มด ผึ้ง อย่างตัวนี้สิ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มาก นี่ผีเสื้อกลางคืน ตัวเนี้ยผีเสื้อกลางคืน ตัวใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเรา ผลักประตูบานนี้ออกไป ประตูเข้าชมผีเสื้อ ไปแล้วนะ ว้าว อ๋อ
ต่อไปทำไมผีเสื้อสามารถบอก การได้ เพราะมันแตก อ๋อไม่ใช่เราโดน
ไปเดินขึ้นชมข้างบน ต้นอะไรเนี่ย ดอกคล้ายดอกชมพู่เลย เขาเรียกว่าผู้นายพล เดินต่อ สวัสดีค่ะ ช่องดีงาม my ชาแนล นะคะ ตอนนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชม อุทยานผีเสื้อและแมลงนะคะ ที่อยู่ในสวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ จตุจักรค่ะ งดส่งเสียงดัง ไม่งั้นหายหมด ข้างล่างเป็นน้ำตก ผีเสื้อไปไหนหมด ทำไมไม่เห็นผีเสื้อ นี่อะไรอ่ะ ลูกอะไรเอ่ย ใครรู้บ้างคะ ใบเป็นแบบนี้นะคะ อุ้ยดูผีเสื้อก็มี นู่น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  ถ้าจะออกตรงนี้นะคะ แต่เรายังไม่ออก เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆก่อน ยังดูไม่หมด ต้นอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะพาออกด้านนอกแล้วนะคะ ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้ว จะพามาดูสวนด้านนอกเนาะ ต้นอะไรดอกสีม่วง ใบเป็นแบบนี้
เรียน ผู้ใช้บริการสวนวชิระเบญจทัศน์ สวนวชิระเบญจทัศน์เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 04.30 น.ถึง 21.00 น.ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุรา และของมึนเมาทุกชนิดภายในสวนไม่ให้อาหารนกทุกชนิดไม่ปั่นจักรยาน ขอความร่วมมือจากทุกท่านที่มาใช้บริการพักผ่อน และออกกำลังกายภายในสวนกรุณาหลีกเลี่ยงการวางขวดน้ำแก้วน้ำหรือสิ่งของมีค่าไว้บนเก้าอี้ม้านั่ง หรือในพื้นที่ต่างๆเนื่องจากมีรายงานการสูญหายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จึงขอให้ทุกท่านโปรดระมัดระวังและดูแลทรัพย์สินของตนเองอย่างดีขอบคุณค่ะ
สวนแมลง และผีเสื้อนะคะ ในสวนวชิรเบญจทัศน์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามา ดูคลิปของช่องดีงามmayd ชาแนลค่ะ อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพนะคะ เขตจตุจักรค่ะ หวังว่าคงจะได้รับความเพลิดเพลินนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ